ถึงแล้ว เนี่ยเห็นเริ่มเห็นภูเขาแล้วเนี่ยอยากให้ถ่ายทางไปเนี่ย
สวัสดีครับ อันนี้พี่ตานะครับ ตอนนี้พี่ตากับพี่วิทย์เอ่อก็เดินทางมาถึงเอ่อหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ
ชื่อหมู่บ้านผาสุกครับ ก็เรากำลังจะไป
ตำบลบริ
ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
บริบูรณ์ สีชมพูนะ วันนี้เรามาถึงสีชมพูนะครับ เรามีจุดมุ่งหมายครับ ก็คือเราจะมาที่วัด
ถ้ำแสงธรรม
นะครับ พี่ตากับพี่วิทย์ก็จะมาวัดแท่งแสงธรรมนะครับ วันนี้พี่ตาสวยมากนะครับติงจ้องมากเลยค่ะ เอ่อเมื่อมาถึงอำเภอผาสุกแล้วนะครับอำเภอมันจะดูเป็นดอยๆนะครับ แล้วก็ ข้างๆทางจะมีภูเขาสวยงามนะครับ ตามสไตล์ของคนที่เนี่ยครับ คืออำเภอสีชมพูเนี่ยยังคงเป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีความเป็นเป็น
เลี้ยวซ้าย
เป็นเลยหรือว่าหรือว่าเหนือเหนือนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีทิวทัศน์ที่เป็นเป็นยอดดอยครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่วัดแสงธรรมนะครับ ซึ่งก็จากจุดนี้ประมาณสี่กิโลเมื่อกี้ป้ายบอกสอง
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
สอง สี่กิโล แต่ว่า จี พี เอส บอกสองกิโล ก็จะถึงนะครับ วันนี้อากาศปลอดโปร่งครับ สวยงามครับผม
ไปถ้ำแสงธรรมถ้ำแสงธรรม
อ้าว เอาป้ายแสงธรรมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะแวะก็ได้นะครับท่าทางก็จะสวย วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสนะครับ แล้ว แล้วลักษณะก็จะคล้ายๆกับ กับรีสอร์ทเลยครับ ข้างๆ เหมือนมากครับ จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่ามีภูเขาสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีไร่ ตอนนี้เป็นไร่อ้อย ไร่อ้อยจะบังอยู่ เดี๋ยวพอถ้าถ้าไปจากอีกโซนหนึ่งที่พวกเขาตัดอ้อยแล้วก็จะดูดูสวยมากครับ คุณภาพชีวิตของคนที่นี่เขาค่อนข้างดีมากเลย เดี๋ยวเขาเปิดกระจกนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยมากเลย อันนี้คือทางไปวัดนะครับ จะลักษณะเหมือนมาเที่ยวเลยครับ เราจะได้ยินเสียงลม อันนี้จะเป็นไร่ข้าวใช่ไหมครับ ข้างในเป็นข้าวโพด เดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงวัดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ป้ายประตูนะครับ วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับวัดถ้ำแสงธรรม นะครับ จอดตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรโดนแดดก็ได้ไม่ซีเรียส รถซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาทนุถนอมถนอมอะแต่ว่า ก็ก็ไม่ซีเรียสมากพี่เขาให้ตีตารางให้จอดก็ไม่ไปจอดค่ะ
ไหน
นี่แหละค่ะนิสัยตำรวจอุ้ยขอโทษ
ไม่ใช่อะเขา
ขอโทษพูดอะไรออกไปโอ๊ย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 
เขาขวางอ่ะ
ก็บีบแต่ไล่เลยนะคะคุณเป็นตำรวจคุณก็ต้องรักษากฎจราจร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เขามีเด็ก
เขาไม่ได้
แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เธอสวยแล้วค่ะเธอบอกว่าเธอต้องทาลิปสติกจะถูกจะแพงเดี๋ยวเราตามพี่ตาไปเลยนะคะมีส่งจุ๊บด้วยค่ะ
ตามเลยเลยนะคะตามมาเลยค่ะ
Episode ต่อไปเธอจะไปพีพีนะคะ
อันนี้จะข้างบน โอเค เบี่ยงเขาว่าเดิน อ้วกครับ เจตาเดินช้ามากว่าจะถ่ายรูปนะคะ วิ่งมาแล้วค่ะ <laughs>
ดูบันไดก่อนดูบันไดก่อน
ไม่มีลิฟต์เหรอครับ
ไม่มี
<laughs>
ขาอย่างเดียวเลยค่ะ
ต้อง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 เอาเอา
เอาไหมล่ะคะเอาก็ได้
เอาเถอะเอาค่ะ
เราไม่ได้เอาเหรียญมาเลย
อ๋อสองไม้ครับ ไอ้อย่างคะ
สองล้านค่ะ
อ๋อ
หมายถึงอะไรคะ มีสองล้านค่ะ ซื้อดอกไม้ยังงง ไม่กี่ตังค์เดี๋ยวหายเงินล้านหาย
ร้านเลยล่ะหัวหนิ่งอะดิ ไม่ไหวอะมั้ง <laughs>
ลงแล้วค่ะ
พี่ตาบอกหอบแค่ๆกันเลยนะครับ
ไม่ได้ตายค่ะ แค่นี้ก็ปวดแค่เดียวเลย โอ้โห เอาให้สุดเลย
ทำบุญกัน
โอ้โห พ่อไปทำไหน นี่ไง
ไม่ขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
นี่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  นี่นิดเดียวก็ถึงไปไหว้ก่อนนะแบบแรกว่า
เดี๋ยวไหว้พระกัน
อืม แล้วก็ไปถ่ายที่นี่
อ่ะตัวเองไปใส่อันนี้หน่อยพระป่า
เฮ้ยพระป่าไม่มีตังค์
มีเอานี้
เดี๋ยวนะ
เสียบให้หน่อยเอาร้อยหนึ่งเสียบ
เอาว่าเดี๋ยวถ่ายให้ นี่นะคะอันนี้คนเขาจะทำบุญนะ ทำบุญจะได้หนุนนำ อ๋อ
รับน้ำมนต์ครับ มานั่งรับน้ำมนต์ครับ
เอออ่ะถอดหมวกได้เลย
อาจารย์ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
อ่ะถอดหมวกออกเยอะถอดหมวกออก
อ๋อ
ถอดหมวกออก ยืนน้ำมันต์ถือหัว สัพเพเตโลกาสัพเพเตไอยาอ่ามะกอกมะโตพระโตพระไฟที่มีโตกาพระสีมังกรไหลมาเทมา
ครับผมกราบครับผม
โหตุโหตุพระวันตุเต อ่ากา
อันนี้อาจารย์จะให้สายสิญจน์ครับ
จากทุกโข อ่า คุ้มครองปกปักรักษาข้าตกข้าตาปลอดภัย สันตุปีที่สามีสามใจสาย
สองอันก็พอสงสารพ่อกับแม่
ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในถ้ำอีกนะครับครับผม
อ่าพาไปกล่าวหนังสือปู่ขอพรเด้อ
ครับครับอาจารย์ครับ
อือฮึ
เอาไว้นี่ก็ได้ไม่หายหรอก แค่ตรงนี้เองเดี๋ยวไปถึงมา
เดี๋ยวมันเกะกะนะ
อืม เรากำลังเข้าไปในถ้ำนะครับ
อันนี้เข้าไว้เลยเหรอ
ใช่ไว้ไว้ไว้ที่นู่นไงแต่อันเนี้ยนี่ไงไว้ตรงนี้
อ๋อนู่นนู่น อืม
ในนี้จะมืดแสงไม่ค่อยมี
อืม
อันนี้เราจะถวาย ดอกไม้นะครับ
ได้
อ่ะพี่ตาไปกราบพระจะขอถ่ายพี่ตาแล้วกันอ่ะ
เฟรมอะ เฟรมทำให้ ของรายการ เดี๋ยวเขาไปตัดแล้วนะ
อือฮึ
นี่คือแบบ วายเอาเลิกเอาใช้นะคะ
อย่างดีเลย
ทีนี้ เชื่อเขาเลย
อันนี้พี่ตาจะไปขอพรนะครับ ในบรรยากาศก็จะขลังๆมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงประวัติของที่มาของวัดนะครับ ก็ดูพี่ตาอธิษฐานนะครับ บรรยากาศเย็นมากครับไม่ร้อนเลย
อากาศดีเนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิดนึงเพราะว่าจะต้องไปบรรยายว่าประวัติเป็นยังไง
อนุญาตเก็บป้ายให้
บรรยากาศใหญ่โตนะครับ เป็นถ้ำนะครับ ถ้ำแท้ๆนะครับ ไม่ได้สร้างขึ้นนะครับ แต่ว่ามาสร้างวัดไว้ในถ้ำครับ ซึ่งสูงมาก
บนภูเขาเลยอะ
ตอนนี้พี่ตาจะพาขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ
ม่วงมาเลย ป่ะ
ก็ทางขึ้นไปเจดีย์ยังไม่เสร็จนะครับ มาบริจาคเงินเพื่อ ร่วมกันก่อสร้างพุทธศาสนาได้นะครับ พุทธสถานครับ
มาค่ะจะพาไป เจดีย์นะคะ เนี่ยทางไปเจดีย์ไปรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าเดินทุกที่ในประเทศไทยเลยนะ
<laughs> มาไอพระองค์ถอดจิตมา
ก็บอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาทสักคำว่ารอยพระพุทธบาทจะถอดจิตได้ไง ก็ต้องเท้าเหยียบเหยียบเหยียบสิ
ไม่ก็มาด้วยกายทิพย์เนาะไม่เก็ตเนาะ
อันนี้คือ ลวดอันนี้นะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น
ยังยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อันนี้เขาเรียกว่าแบบ
อ๋อจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอยังไม่เสร็จต่างหากล่ะ
โอ้มันใหญ่จริงนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้แต่น่ากลัวมากเออมาตรงบริเวณนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับที่กั้นเป็นไม้ไผ่ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าให้ดูห่างๆแล้วก็จะยื่นมือออกไปนะครับโดยที่เราไม่เข้าไปใกล้ครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ
ในรูปเหมือนมันสวยมากเลย
ก็สวยอยู่นะ อันนี้มุมสูงจากข้างบนนะครับ
โอ้นี่อันตราย
อันตรายครับเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนี่ครับ
โหมากแล้วครับ
อันนี้พระประธานเออพี่ตาออกมาจากตรงนั้นเถอะ แล้วก็ขึ้นไปบนเจดีย์ดีกว่านะครับ
แตกแล้วนะครับ นี่มาดูมุมนี้พี่น่าจะสวยนี่
เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมนะครับ
นี่ค่ะ โอ้ฝั่งนี้จะสมบูรณ์แบบก่อน
พระประธานนะครับสักการะพระประธานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกุฏิของหลวงพ่อ นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับของวัดนะครับ ซึ่งทุกมุมของวัดก็จะ เป็นมุมสูง อันนี้จะมองไปเห็นทางเข้าครับ สวยงามสูงมากครับ ช่างกล้องไม่กล้ามองลงไปครับ สูงมากครับ
ที่นั่งให้นะครับ
มีที่นั่งให้นั่งพักนะครับ มาดื่มน้ำดื่มกาแฟพักก่อนได้
โอ้สวยจังพี่เวทเนี่ย
ใช่สวยมาก ช่างกล้องขี้กลัวนะครับไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ โอเคพี่ตาเดินขึ้นไปบนเจดีย์กันเถอะครับ
ค่ะ
ไหวไหมคะ
ไหวสิคะ
เชิญค่ะ วันนี้ดาราของเรานะครับฉายเดี่ยวครับพี่ตา
จะตายอยู่แล้วค่ะ
พี่ตาเกิดที่อำเภอสีชมพูนะครับ
สีชมพูค่ะ
หน้าตาเธอจึงเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ร้อนมากเลย
ออกชมพูชมพู
ระวังนะคะคุณหัวจับนะคะ
ออกจะแดงครับ My Step นะครับ ถ้าต่อไปอาจจะไม่สามารถเข้ามาได้ถ้าวัดเสร็จแล้วเพราะว่าน่าจะเป็นเขตของสงฆ์ เรากำลังจะเดินขึ้นไปสักการะเจดีย์นะครับ ทางไปเจดีย์นะครับ เขียนไว้ว่าทางไปเจดีย์ นี่ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ได้สูงที่สุดนะครับ ขึ้นไปอีกเหรอ
ขึ้นไปสิคะมาถึงขั้นนี้แล้ว
อันนี้คือ <laughs> เจดีย์อยู่บนนูนนะครับ ขอเป็นลมก่อนเดี๋ยวเปล่า <laughs> เจดีย์อยู่บนนูนนะครับ ขอเพียงแต่ รู้สึกช่างกล้องจะขอพ่ายแพ้แต่เพียงเท่านี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า มาแล้วเราต้องไปให้สุด แล้วก็หยุดที่เป็นลม
โอ้ไปให้สุดแล้วหยุดที่เป็นลมเนี่ย
หยุดที่เป็นลมเป็นลม
ก็แนะนำถ้าใครมาก็คือจะต้องเตรียมตัวมานิดนึงนะครับสุขภาพต้องโอเคนิดนึง เพราะบนนี้ออกซิเจนมันจะบางลงแล้วครับ
อย่าดมอย่าดมอย่าดมอย่ามอง
ไม่มีครับ
ไม่ดี ไม่ใช่
แต่ก็ยังเมางานอยู่ไม่เลิกนะคะ ไม่ไปแล้วได้ไหม เป็นลม
ไม่ต้องอะจ้ะ
บริเวณด้านล่างนะครับมองลงไป
ใช่เราใช้สินทรัพย์ค้ำ กับเงินเดือนเรา เขาก็จะดูฐานเงินเดือน เขาจะปลดหนี้ให้ทั้งหมดเลยถ้าเรามีถ้าเรามีสินทรัพย์ เขาจะไปเคลียร์หนี้ให้ ใช่อย่างนี้มีหนี้อะไรปุ๊บเขาจะเคลียร์หนี้ให้นิ้งทั้งหมดเลย ไม่ได้แค่นั้นนะ เพราะว่าเขาจะให้เราเป็นของเขาคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคือหลักๆไม่งั้นก็ต้องเป็นคู่ธรรมดา
สู้
ใช่ไหมอ๋อน่าจะได้อยู่นี้น่ะ
เดียว รอยเล็กไม่
แล้วนี่นิ้งจะอะไรเขาไม่ต้องถามก่อน
รอยไม่ใหญ่มาก ถ้าเขาทำสวยๆอ่ะคนขึ้นแน่ แค่นี้วิวก็สวยแล้วนะ
มีกี่ไร่อะจ๊ะ
เออไม่ไหว
พักตรงนี้ก่อน มีกี่ไร่อยู่แล้ว ที่นู่นเขาให้อะไรกันเท่าไหร่ ตายไหมเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้หน่อยเขาประเมิน โอเควันนึง
ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
วิทย์เรานี่ไง นั่นเลย ใช่ประเมินที่ที่นู่นน่ะ เขาให้รางวัล แต่ว่าเราอาจจะไม่อยากให้เราทำงานหรอก
อันนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ
เราก็ไม่ถึงเขาอะเราต้องการหรอก คือให้ผู้จัดการสาขาตรงว่าเขารับรองอะ
ใส่รองเท้าด้วย
อ่า สามหมื่น
ป้าบอกคุณป้าจะปีนขึ้นไปข้างบน
เงินไม่เขาไปปิดหนี้ให้ไงจ๊ะ เขาเป็นสหกรณ์ปิดอะไรให้ทุกอย่างเลย
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้ต้องขอลาสวัสดีแต่พี่ตา คุยงานไม่เลิกครับ ปล่อยเธอไป
มันช่วยเรื่องเกี่ยวกับ